สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับ Honda Civic ตาโตนะครับ4ประตูนะตัวนี้นะครับใส่ ล้อ ยางโชคกับที่ร้านนะครับทำการจัดทรง กับที่ร้านนะครับแล้วก็ ทำการทำเพิ่ม ก็คือเอาตัวโชคนะครับ ไปตัดนะครับเพื่อที่จะให้มันไม่กระแทกซุ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูรอบคันให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เป็นแนวทางเนาะกับสเปคล้อขอบ15กว้าง8 offset 20นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น offset 0ก็จะออกมาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็น offset 20คันนี้ทำการลอง spacer นะครับประมาณ2นิ้วนะครับ ไม่ใช่ spacer adapter นะครับประมาณ2นิ้วนะครับ fitment ทำการลบ camber อยู่ประมาณ 0.5 ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ หน้าหลังเนี่ยลบเยอะเลยนะครับต้องมี 0.5 นะครับในตัว camber ที่เราเห็นนะครับตัวโช้คนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปไม่เห็นไม่แน่ใจคันนี้ใส่เป็นโช้ค ใส่เป็นโช้ค Neo Max 1นะครับของ Silver นะครับตัวล้อนะครับ มีการลบ camber เลยทำให้องศาจะเป็นประมาณนี้ หน้ายางจะสัมผัสพื้นแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้พูดถึงการสอดนิ้วนะครับไม่ต้องพูดถึงเลย เข้าไม่ได้นะครับทำการลอง spacer 2นิ้วนะครับมองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะมันมืดนะ ข้างในนะครับ2นิ้วเห็นไหม แล้วก็ด้านหน้าก็ลอง spacer 2นิ้วเหมือนกันนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ fitment ก็ ข้างหน้าเนี่ยตอนแรกจะมีปัญหาก็คือโหลดสุด strut ปรับเกลียวแล้วก็ทำการเอียงองศานะครับขับไม่ได้เลยนะครับมันติดตัวหัวโช้คด้านในมันเป็นกระแทกนะครับกระแทกโซนด้านในคือมองไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับทำการไปตัดนะครับแกน ตัวจับด้านล่างของหัวโช้คนะครับให้มันสั้นขึ้นให้มันมีระยะ กระเด้งที่ เยอะขึ้นนะครับทำให้ตอนนี้ขับนิ่มเลยนะครับกับ fitment ที่เตี้ยด้วยนะ แล้วก็นิ่มด้วยนะกับโช้ค Silver เอาอยู่อยู่นะ คันนี้ทำการแบะ หน้าหลังเนี่ยต้องมี 0.5 ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับทรงนี้ เซตติดพื้นอยู่นะคันนี้เซตติดพื้นอยู่นะครับ ตัวล้อจะเป็น15กว้าง8 off 20นะครับยาง ทางร้านก็จัดยางมิชลินให้เลยนะครับเดี๋ยวสเปคล้อยางผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูรถใกล้ๆนะครับป่ะ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวล้อจะเป็นW Work นะครับ L13P นะครับ น่าจะเป็นรหัสนี้นะครับ L13P นะครับ เป็นสี ก้านเทากันเงานะครับผม แล้วก็ทำการกลึงนะครับ นี่ เป็นสีก้านคือแบบเทากันเงาแล้วก็กลึงด้านหน้านะครับ กลึงหน้าแล้วก็กลึงขอบนะครับ กลึงหน้ากลึงขอบนะครับ ขอบจะเป็นลึกอยู่ประมาณ 3 นิ้วกว่าถึง 4 นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเพิ่มหมุดเข้ามานะครับ อันนี้เป็นล้อทำสีใหม่นะครับ เป็นล้อทำสีใหม่ ทั้งเซ็ตเลยนะครับ L13P นะครับผม ตัวนี้จะเป็นยางมิชลินนะครับนี่ เป็นยางมิชลินรุ่นตัว XM2 นะ XM2 จะทำเบอร์เล็กอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 175 50 15 นะครับ ดอกยางจะลายเรียบ เน้นนิ่ม นิ่มนิ่มเงียบนะครับ แล้วก็แก้มยางจะดึงเยอะมากนะครับ เนี่ยถ้าตรงอ่ะ นี่คือมือตรงใช่ไหมมือผมตรงใช่ไหม ดูองศาที่เขายกดิ เข้าไปประมาณ 30-40% เลยนะ ดึงมากนะ ดึงจนเห็นขอบล้ออ่ะ ดูดิ175 50 นะครับ ตัวยางอย่างเดียวก็ 14,000 แล้วนะ ตัวล้อตัวนี้เป็นล้อใหม่ทำสีนะครับ ก็10,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ของไม่มีแล้วนะ ของหมดแล้วตัวล้อตัวนี้ เน้นไปใช้ตัว กว้าง8 off 0แทนแล้วกันนะ กับโมเดลอื่นนะครับ fitment ล้อยางจะประมาณนี้เลยนะครับ หน้าหลัง step นะครับคือ 15 กว้าง8 ออฟเซ็ต20 นะครับ แล้วก็ตัวยางจะเป็น 175 50 15 นะครับ ประมาณนี้ จบจบหล่อๆ กับตัวโช้ค Silver NeoMaxOne นะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางนะครับ ก็ใครที่มองหาสไตล์การแต่ง FLUSH STYLE สมัยก่อนนะครับ ยุค 90 ยุค 80 ไม่ใช่ยุคนั้นดิ ยุคประมาณ 2,000 กว่า ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ พอจะจัด fitment ได้แล้วก็พอจะแนะนำให้ไปทำคอม้าตัวหัวโช้คได้นะครับ step นี้บอกมาเลยครับ เดี๋ยวจัดให้ตามงบประมาณได้เลยนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ มีหน้าร้านอยู่หน้าปากซอยวัดตโนดอำเภอบางกลางนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี แถวแถวสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ โคตรหล่อ